พี่น้อง อะไรที่ นำเรา ให้มารวมกันวันนี้ อะไรที่ ทำให้เรา จัดงานฉลองวัดขึ้นมา ทุกปี คำตอบก็คือความเชื่อ เรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้า เราถึงมารวมกัน และทุกปี วัดของเราก็จัดให้มีการฉลองวัด คำว่าฉลองวัดเราไม่ได้ฉลองตัววัด ตัวอิฐปูน แต่เราฉลองวิหารของพระเจ้า นั่นคือฉลองความเชื่อ ความเชื่อที่เรามีในพระเป็นเจ้า และเราก็ เป็นชุมชนแห่งความเชื่อ คือมีพระเป็นเจ้า เป็นศูนย์กลางประทับอยู่ท่ามกลางเรา เพราะฉะนั้น เรา มีพระเป็นเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา เรามีวัดเพื่อที่เราจะได้มารวมกันและมานมัสการพระเจ้าด้วยกัน นี่แหละคือสิ่งที่เราภูมิใจ ในช่วงนี้เราฉลองพระคริสตสมภพ หรือว่าฉลองการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า เราจะเห็น เหตุการณ์การบังเกิดของพระเยซูเจ้า มีพูดถึง พระเยซูเจ้าเป็นใคร เวลาทูตสวรรค์กาเบรียลมาแจ้งสารแด่พระนางมารี ก็บอกว่า บุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า จะได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ จะได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ไถ่ นะ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่า พระเยซูเจ้ามาบังเกิดนั้น พระองค์มาบังเกิดเพื่อเรา เพื่อนำความรอดมาให้เรา และในพระวรสารสองฉบับก็คือลูกาและมัทธิว ต่างก็พูดอะไรที่เหมือนกัน นั่นคือชื่อ เวลาที่ทูตสวรรค์มาบอกกับยอเซฟในความฝัน ก็บอกว่าจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เวลาที่ทูตสวรรค์กาเบรียลมาแจ้งสารแด่พระนางมารี ก็บอกว่าจงตั้งชื่อ เด็กนั้นว่าเยซู เพราะฉะนั้นทั้งสอง ทั้งมัทธิวและลูกาต่างก็เน้นจุดเดียวกัน คือชื่อเยซู คำว่าเยซูก็ชัดแล้ว เยซูแปลว่าผู้ช่วยให้รอด เพราะฉะนั้นวัดของเราเราให้ชื่อวัดว่าวัดพระนามพระเยซู แปลว่าผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นเราจึงเข้าใจชัดเจนว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร และพระองค์มาเกิดเพื่ออะไร พระองค์เป็นพระเจ้าและมาเกิดเพื่อนำความรอดมาให้เรา ความรอดที่หมายถึงนั้นก็คือความรอดฝ่ายวิญญาณนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ความรอดให้เราลำบากยากจนแล้วให้เราร่ำรวยขึ้น ให้เราโชคดี ถูกหวยถูกเบอร์ไม่ใช่ แต่ความรอดที่พระเยซูเจ้านำมาให้เรานั้นหมายถึงความรอดฝ่ายวิญญาณ ซึ่งวิญญาณของเราอยู่ในความมืด วิญญาณของเราเป็นเหมือนกับเป็นทาสของบาป พระเยซูเจ้าเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่มาขับไล่ความมืดออกไปจากวิญญาณของเรา ทำให้เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้า ทำให้เราได้รับการชำระบาป พระเยซูเจ้าพระองค์มายกฐานะเราขึ้นนะ พระองค์มารับเอาเนื้อหนังเหมือนเรามารับเอาความยากจนเกิดในถ้ำเลี้ยงสัตว์ เพื่อที่จะยกเราขึ้นให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นลูกของพระเป็นเจ้า และพระเยซูเจ้า พระองค์มาเพื่อที่จะทำให้เราสะอาดบริสุทธิ์จากบาป อภัยบาปของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกๆคนมีความภูมิใจที่เราทุกๆคนนั้นได้มีโอกาสฉลองคริสต์มาสทุกๆปี เพื่อที่จะได้ตอกย้ำความเชื่อของเราว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร และพระองค์เสด็จมาในโลกนี้เพื่ออะไร พี่น้องเวลาที่พวกเรารับศีลล้างบาป พวกเราได้ชื่อว่าคริสตังนะหรือว่าคริสตชน ก็คือเราได้ชื่อนี้มาจากพระเยซูเจ้า รับศีลล้างบาปแล้วเราก็เป็นสมาชิกของพระศาสนจักรได้ชื่อว่าคริสตัง ก็คือเราเอาชื่อของพระเยซูเจ้ามาสวมใส่แทนชื่อของเรา เราเป็นคริสตัง คริสตังคือใคร คริสตังก็คือผู้ที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ผู้ที่ติดตามพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นการเจริญชีวิตของเราจะต้องสอดคล้องกับนามของเรานะ ให้เราเจริญชีวิตให้สอดคล้องกับนามคริสตชน ก็คือว่าเราเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า พี่น้องจะสังเกต เวลาที่มี สงคราม การเบียดเบียนหลายๆแห่ง เอาใกล้ๆเราก็ได้เช่นตะวันออกกลาง ถ้าพี่น้องติดตามข่าวหลายปีมานี้คริสตชนที่อยู่ในเขตตะวันออกกลางเช่นซีเรีย อิรัก ถูกเบียดเบียนอย่างหนัก เขาบังคับให้ทิ้ง พระนามพระเยซู เขาบังคับให้ทิ้งศาสนาทิ้งความเชื่อ ถ้าไม่ ทิ้งไม่เชื่อฟัง เขาก็ตัดคอ สมัยนี้ มี YouTube มีวิดีโอ มีการถ่ายทอดออนไลน์ เขาถ่ายทอดให้คนทั้งโลกเห็นเลย ใครที่ไม่ทิ้งพระนามพระเยซู จะต้องจบยังไง เขาตัดเลยนะเอามีดมาตัดคอให้เห็นเลย ในข่าวทีวี แต่สิ่งที่น่าชมคือคริสตังที่ตะวันออกกลางเป็นต้นซีเรียและอิรัก เขาไม่ยอมทิ้ง เขาพยายามที่จะยึดมั่นในพระนามพระเยซูเจ้าเขาเป็นคริสตัง เขาก็จะเป็นคริสตังตลอดชีวิต ตายอย่างมรณสขีเขาก็ไม่เสียดาย นี่แหละตัวอย่างของคริสตชนพี่น้องของเราที่เขามี ไม่มีเสรีภาพในการถือศาสนาที่เขามีความยากลำบาก แต่ทว่าเขาเป็นตัวอย่างให้เรา ในการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า พี่น้องเรา ทุกวัดนะ นอกจากเราพยายามที่จะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าแล้ว ทุกวัดเราพยายามเน้นคำว่าชุมชนศิษย์พระคริสต์ วัดของเรานี่ จะต้องเป็นชุมชนศิษย์พระคริสต์ ก็คือว่าเป็นชุมชนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง เป็นชุมชนแห่งความรักการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เป็นชุมชนที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็วิธีการมีหลายวิธี วิธีการหนึ่งที่ใน มิสซังของเราใช้ก็คือ บี อี ซี นะหรือ บี อี ซี แปลเป็นไทยก็คือวิถีชุมชนวัด ก็คือว่าเราพยายามให้วัดของเรานี่ ดำเนินชีวิตแบบคริสตชนนะเราเรียกว่าวิถีชุมชนวัด คือชุมชนคริสคริสตชนจะต้องเป็นแบบไหน ชุมชนคริสคริสตชนจะต้องเป็นแบบที่ รักกันและกันเป็นหนึ่งเดียวกันช่วยเหลือกัน และมีพระวาจาของพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง มีศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลาง เหมือนกับคริสตชนสมัยแรก ที่เขาไม่มีวัด แต่เขาจะไปรวมกลุ่มตามบ้าน เสร็จแล้วเขาก็สวดด้วยกันอ่านพระวาจาด้วยกัน และทำพิธีบิขนมปังก็คือมิสซาด้วยกัน เพราะฉะนั้นชีวิตคริสตชนสมัยก่อน ที่มีความรักกันความเป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็เอาแบบนั้นแหละมาใช้ในปัจจุบันคือให้วัดของเราเป็น ชุมชนศิษย์พระคริสต์ ที่เด่นชัดชัดเจน เป็นพยานถึงองค์พระเยซูเจ้าในท่ามกลางเพื่อนพี่น้อง นะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราใช้ใน ประเทศไทยณเวลานี้ไม่ใช่เฉพาะมิสซังของเราก็คือ บี อี ซี หรือวิถีชุมชนวัดที่ให้เราภาวนาด้วยกันในชุมชน และเอาพระวาจาของพระหล่อเลี้ยง และมีศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลาง นี่แหละที่จะช่วยให้เรา เจริญชีวิตสมกับที่สมกับนามมาชื่อของเรานะ ชื่อของเราคือคริสตชน ช่วยให้เราดำเนินชีวิต สมกับชื่อของเรา ดังนั้นในโอกาสที่ เรา มาร่วมฉลองวัดด้วยกันในวันนี้ พ่ออยากให้พี่น้องได้ตระหนักว่าเราเป็นคริสตชนนะ เราเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นขอให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับชื่อของเรา นะเพื่อที่เราจะได้ประกาศ และเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าในท่ามกลางเพื่อนพี่น้องของเรา ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน และให้เราได้มีความเชื่อความศรัทธาที่เข้มแข็ง เหมือนอย่างบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน